เอ่อสวัสดีครับ วันนี้เช้าวันที่สิบ วันนี้เรามาถึงเกาะช้างกันแล้ว
ถึง
ตอนนี้
ถึงตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ถูกต้อง แต่วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่พักที่เราอยู่กันนะครับ อันนี้คือแน่นอนฮะ มันอาจจะมองดูคล้ายว่าเรากำลังนอนหลับแล้วสวดมนต์ก่อนนอนแต่จริงๆแล้วคือที่พักของเราเอง หัวละร้อยครับ ที่เรานอนกันเมื่อคืน แถมหมาให้สองตัวนะครับ ส่วนนี้คือลานกลางเต็นท์แน่นอนฮะ เรากางกันทั้งคืนเราได้มาแค่นั้นครับหนึ่งเต็นท์เราอยู่กันมาทั้งคืน ส่วนนี้คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำบริการดีอยู่ด้านโน้น สะอาดปลอดภัย
ไม่ใช่ ไม่ใช่คนที่มากับแฟนแล้ว
แต่เราไม่เคยแต่เราไม่เคยใช้ เราได้ใช้ข้างใน แต่อันนี้บอกก่อนนะ ห้องน้ำที่นี่ให้ใช้เป็นคู่ ถ้าคุณมาคนเดียวคุณไม่มีสิทธิ์ใช้นะครับ และส่วนนี้คือแม่งคือ question แน่ๆ มันเป็นเครื่องหมายคำถาม เราจะไปถามใครดี เราเดินตามมาเราเดินตามอ๋อ ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว ผมเจอแล้ว
เนวิเกตี้
question question
เนวิเกตี้
question คือตรงนี้นี่เอง แปลว่าที่นี่คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
โอ้โห
Sport Center ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เมื่อคุณมีปัญหา คุณเดินมาที่นี่ คุณสอบถามพนักงานของกรมป่าไม้ได้
แล้วมีหรือยัง
แน่นอนครับไม่มีครับ เราจึงต้องมาค้นหาด้วยตัวของเราเองครับ นี่เลยครับ จงจำไว้ครับ อุทยานแห่งชาติเป็นสมบัติของท่าน หน้าที่ของเราคือการบริการ
มิน่าเมื่อคืนนี้ได้หอยเยอะมากเลยครับแล้วก็จะมาเจออะไรครับเนี่ย รู้สึกเนวิเกตี้เรา
แล้วท่านก็จะเจอพนักงานหน้าตาดีอย่างผมนี้แหละอยู่ที่นี่
เอ่อ ขอเต้าหวยได้ไหมฮะ
อ๋อไม่มีให้มีแต่โอเลี้ยง <laughs> แต่ถ้า
โอเลี้ยงมีด้วยเหรอครับ ไหนครับ อเมริกาโน่
แต่ถ้าท่านมาแต่ถ้าท่านมาที่นี่
เอสเพรสโซ่
ผมบอกได้เลยว่า พนักงานเขาดีจริงๆ พนักงานของกรมป่าไม้เราดีจริงๆครับ เช้านี้เราอาจจะมีการกินหอยเชลล์กันสดๆยังไงตามติดตามกันดู
ไม่ตามแล้วนะ